สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะลาล่ามีท่าโยคะก่อนนอนนะคะ ใครจะรู้ว่าก่อนนอนเนี่ยก็ฝึกโยคะได้นะคะ ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวลองมาทำตามกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็นอนหงายนะคะ แล้วก็ค่อยๆค่ะเอียงคอซ้ายขวานะคะ เป็นการบริหารคลายกล้ามเนื้อคอก่อนที่จะนอนนะคะ เสร็จแล้วก็กอดเข่าเลยค่ะ กอดเข่าเข้าหาอกนะคะ กลิ้งนวดหลังซ้ายขวานะคะ แล้วกอดเข่าขวาค่ะ ยกขาซ้ายนะคะ ยกขึ้นแล้วเตะลงเบาๆค่ะ เป็นการคลายข้อต่อสะโพกนะคะ สลับทำนะคะสองข้างเลยนะ ประมาณ 3-5 รอบก็ได้ค่ะ ถ้ามีเวลาก็อยากทำมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วยกขาสองข้างค่ะเขม่าท้องแล้วก็เหยียดขาขึ้นนะคะ แล้วก็ไปท่าบิดลำตัวแบบง่ายๆค่ะ งอเข่าสองข้างนะคะ บิดไปทางซ้ายทางขวานะคะ แล้วลาล่าก็จะนอนหมอบเป็นท่าเด็กนะคะ เสร็จแล้วก็วางตัวนอนคว่ำนะคะ มือกดพื้นใต้ไหล่ค่ะ หายใจเข้าค่ะ upward dog นะคะ แต่งอศอกไว้เล็กน้อยค่ะ แล้วดันตัวกลับไปเป็น child pose นะคะ ลาล่าจะชอบทำท่านี้มากเลยค่ะ ทำทั้งก่อนนอนและตื่นนอนนะคะ เซตนี้จริงๆทำได้หมดเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะทำก่อนนอนเนาะ ทำชุดนี้ประมาณ 2-3 รอบนะคะ แล้วก็ค่อยๆค่ะ เวลาเป็น up dog เนี่ยหันหน้าไปทางซ้ายทางขวาช้าๆ เป็นการคลายกล้ามเนื้อคอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดันตัวกลับไปเป็นท่า Child Pose ค่ะ หมอบยืดหลังนะคะ สบายๆ คลายหลังล่างนะคะ ระหว่างทำ Child Pose นะคะ ลาล่าก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวไปเป็นท่าสฟิงค์ค่ะ วางศอกลงนะคะ ศอกจะอยู่ใต้ไหล่พอดีเลยค่ะ ตามองตรงไปด้านหน้า และหายใจเข้าดันตัวขึ้นอีกครั้งเป็น upward dog นะคะ แล้วลาล่าก็จะกลับไปเป็น Child Pose นะคะ ระหว่างทางท่า Child Pose ครั้งสุดท้ายนะคะ ลาล่าก็ยังจะคงคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่อยู่นะคะ เพื่อนๆจะหันไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็หันไปทางขวาช้าๆก็ได้ เพราะกล้ามเนื้อคอเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทั้งวันเลยเราจะใช้เขาเยอะโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจ้องหน้าโทรศัพท์ทีวีหรือคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คลายเขาหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นท่าคลายกล้ามเนื้ออย่างง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนหรือหลังตื่นนอนทำได้หมดเลยนะคะ รับรองได้ว่าเพื่อนๆจะนอนหลับฝันดีเห็นผีตัวใหญ่เลยค่ะ ไม่ใช่สิ <laughs> หลับฝันดีเห็นเลขเด็ดละกันนะคะ วันนี้ลาล่าลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบไม่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ